สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับบน TikTok กันนะครับผมโดยเว็บ KM Social นะครับสำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็ให้เพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับผมหรือเพื่อนๆจะ search หาคำว่า KM Social ก็ได้นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครใช้งานนะครับผมเพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างด้วยนะครับผม หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับแล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลย สังเกตที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการกดออเดอร์นะครับประวัติการสั่งซื้อเติมเงินนะครับ ติดต่อแอดมินนะครับก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับมองมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินนะครับ สำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกก็อาจจะยังไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับผมโดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมี2ช่องทางนะครับในการเลือกเติมนะครับผมโดยแต่ละช่องทางเนี่ยก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันด้วยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับผมช่องทางแรกก็จะเป็นQR code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยนะครับช่องทางที่2ก็จะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับผมสำหรับผู้ที่อยู่ต่างประเทศนะครับสามารถนำบิตคอยน์นะครับหรือ Ethereum มาใช้งานกันได้นะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนๆนะครับอยู่ตรงนี้สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะฮะ ใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับผมกดจ่ายนะครับ QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนกันได้เลยนะครับง่ายมากๆเลยนะฮะ แล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผมเพื่อนๆมาเลือกที่หมวดหมู่นะครับแล้วก็เลื่อนมาบริเวณ TikTok นะครับหาคำว่าเพิ่มคนดู stream สดนะครับหรือไลฟ์สดนะครับผมโดยการเพิ่มคนดู stream ไลฟ์สดนะครับผมก็จะมีอยู่3เซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกนะครับก็จะมี F1 F2 F3 นะครับผมแต่ละ F นะครับก็จะมีค่าบริการที่ต่างกันนะครับเพื่อนๆก็ลองเลือกและดูกันได้เลยนะครับผมมาด้านล่างนะครับบริการนะครับผมก็จะมี บริการให้เราเลือกนะครับแล้วก็จะมี rate ราคาที่ต่างกันไปนะครับก็เพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับผมความแตกต่างของแต่ละบริการนะครับผมก็จะมีระยะเวลาในการขึ้นนะครับก็จะมีตั้งแต่15นาที30นาทีนะครับจนถึง240นาทีเลยนะครับ เพื่อนๆก็เลือกกันได้เลยนะครับผมวันนี้ผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันครับ มาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องจำนวนนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์ของไลฟ์นะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดคนดูนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะครับส่วนจำนวนนะครับก็คือจำนวน ยอดคนดูนะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมมีขั้นต่ำนะครับอยู่ที่50นะครับสูงสุดอยู่ที่ 100,000 คนนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าไลฟ์สดนะครับโดยตอนนี้ที่หน้าไลฟ์นะครับมียอดคนดูนะครับอยู่ที่14คนนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามา copy ลิงก์ไลฟ์นะครับ แล้วนำมาวางที่ช่องลิงก์นะครับผม ใส่จำนวนเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100คนแล้วกันนะครับเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดส่งเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆกดส่งแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวโชว์ขึ้นมานะครับขึ้นว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะแต่หากเพื่อนๆนะครับอยากดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผมในหน้านี้นะครับก็โชว์ประวัติออเดอร์นะครับที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับโดยด้านบนสุดนะครับก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นรอดำเนินการทางด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับผมตรงกลางจะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกกันไปนะฮะและถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับกดที่ติดต่อแอดมินนะครับก็ได้เพื่อนๆนะครับพบปัญหาอย่างเช่นกดสั่งออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้านะครับเกินกว่าค่าเฉลี่ยเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับก็มาเลือกที่หมวดหมู่ปัญหานะครับออเดอร์หรือการชำระเงินอื่นๆนะครับผมมาแจ้งปัญหาที่ช่องที่2ใส่เลขออเดอร์เข้าไปที่ช่องนี้นะครับผมแล้วก็มาพิมพ์ข้อความหาแอดมินได้เลยว่าปัญหาของเพื่อนคืออะไรนะครับผมเพื่อความรวดเร็วนะครับหรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับสามารถแคปรูปภาพได้ทันนะครับตอนเกิดปัญหานะครับก็สามารถ add ไฟล์รูปภาพเข้าไปได้นะครับที่ add ไฟล์ตรงนี้นะฮะ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ KM Social นะครับก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับเพื่อนๆกดที่แนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันได้นะครับ 3% นะฮะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะฮะ แล้วเมื่อเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับไปดูที่หน้าไลฟ์กันดีกว่านะผมมาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับที่หน้าไลฟ์นะครับตอนที่เรามาคัดลอกลิงก์นะครับมียอดคนดูอยู่ที่ 13-14 คนนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็น24 คนแล้วนะครับผมก็กำลังเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็คงจะถึงยอดที่เรากดกันไว้ที่100 คนแล้วนะฮะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาเยอะกว่านี้แล้วสักหน่อยดีกว่านะครับมาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดขึ้นมาแล้วนะครับผมจากก่อนที่เราตัดภาพไปนะครับมีประมาณอยู่ 20-30 คนนะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 95 คนแล้วนะครับเพื่อนๆก็เกือบจะถึง101แล้วนะครับ แล้วก็ยอดก็อาจจะมีขึ้นลงบ้างนะครับก็ตามภาษาไลฟ์สดนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ และในวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากเว็บไซต์ KM Social ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนอย่าลืมเข้ามาใช้งานกันนะฮะสวัสดีครับ